ไปแล้ว โอ้โห
อ๋อมี
มันใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ในรายการ 19 Station รายการที่จะนำเสนออาชีพที่น่าสนใจในปัจจุบัน ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นๆได้อย่างไร ไปกับผมเบิร์ตโอฬารบุญจันทร์ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วมาหาคำตอบกันได้ใน 19 Station สวัสดีครับ 19 Station ครับวันนี้ขอเป็นวันชิวๆไม่วิชาการมากนะฮะเดี๋ยวนี้จะพาไปกินล็อบสเตอร์น้ำจืดอยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ยอมทิ้งการทำนา มาเลี้ยงล็อบสเตอร์ โอเคครับตอนนี้เราถึงทางเข้าบ้านโกกระสังนะครับตรงไปประมาณสัก 2-3 กิโลเดี๋ยวเราก็จะเจอ กุ้งล็อบสเตอร์ของเราที่เราอยากกินวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันครับ
พี่มันล็อบสเตอร์อะไรพี่มันเป็นบ่อหรือมันเป็นยังไงมันอยู่ในป่าในดงพี่
พี่ก็ว่าอย่างนั้นเลยว่ะ <laughs> หรือว่าเรามาผิด หรือว่าเรามาผิดทางวะ
อยู่ในป่าเลย
ศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพ อะไรวะเนี่ยการผลิตสินค้าเกษตร บ้านมะเกลือ เดี๋ยวเราจะมารอทางพี่ตุ๋มเขานิดนึงนะครับพอดีว่าเดี๋ยวพี่ตุ๋มแกไปประชุมที่อำเภอนะครับแกบอกโทรมาบอกแล้วยังไงเดี๋ยวเราพาชมรอบสวนกันก่อนเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศรอบสวนน่าอยู่มากเพียงใดนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ อย่าเสียงดังนะเว้ย เดี๋ยว มึงวิ่งมาหมดนี่นิววิ่งกันป่าราบเลย
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวผมรอพี่เดี๋ยวพี่หากุ้งไปก่อนเลย
ได้แน่นอนไม่ต้องกลัว ไม่ได้มีแค่บ่อนี้บ่อเดียวไอ้น้องเอ้ย นะ มาแล้วครับพระเอกของเรามาแล้ววันนี้ สวัสดีครับพี่ตุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอรานนะครับสวัสดีครับทีมงานนะครับผม
สวัสดีครับโอ้ โหวันนี้แต่งตัวหล่อเลยพี่ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรบกวนให้พี่ตุ๋มพาชมสวนนิดนึงนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
งั้น ต้องชุดนี้เลยครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อเอา
เปลี่ยนชุด
เป็นชุดก่อนดีกว่าไปก่อน
ก่อนเนาะโอเคครับแล้วตอนนี้พี่ตุ๋มไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยนะครับมาแล้วครับนี่
ครับ
แบกอาวุธของเรามาด้วยวันนี้นะครับ
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
ครับ
อุปกรณ์
เข้าสวน
เข้าสวน
ในนี้ก็มีพืชสมุนไพรเยอะแยะนะครับกินเป็นอาหารทั้งหมดเลยแหล่งอาหารนะครับแหล่งรวมอาหาร
ครับ
จะเน้น
แต่ผมเห็นในสวนนี่ก็คือมีกล้วยเยอะมากเลยนะ
มีกล้วยเยอะครับก็เป็นพี่เลี้ยงที่เราจะให้พืชมันอยู่นะครับการเจริญเติบโตก็ของกล้วยเนี่ยคือจะเป็นน้ำกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่
ครับ
เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยในการทำเกษตรกรนะครับการ
ก็พูดง่ายๆว่าเราจะปลูกอะไรแซมเนี่ยมีกล้วยขึ้นไปก่อน
ต้องกล้วยก่อนใช่ใช่ใช่มันเป็นแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำแก้วจะจอมจะเป็นดอกไม้ที่สวยแล้วหอมมาก
ครับ
นะครับแก้วเจ้าสมเนี่ยต้นขนาดนี้ก็ราคาประมาณสัก 3,000 ตีนเป็ดแดง ต้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000
ต้นนี้เหรอครับ
ครับต้นนี้ประมาณอยู่ที่ 5,000
ใครมาขอซื้อนี่ขุดไปเลยใช่ไหมพี่
เขาขอซื้อแล้วแต่ไม่ขาย
แล้วส่วนข้างหน้าพี่นี่ที่กำลังอันนี้เพิ่งเป็นโซนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโซนใหม่โซนใหม่
อันนี้คือตรงเนี้ยถ้าเมื่อกี้พี่บอกว่าตรงเนี้ย16 ไร่แล้วตรงนี้ของใครล่ะพี่
ครับ อันนี้5 ไร่เพิ่งเพิ่มเติมมานะครับ
การทำเกษตรซื้อที่เพิ่มได้5 ไร่
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับก็จะมี Holland Red Lady
ฮอลแลนด์ Red Lady
แล้วก็มี
แขกดำ
แขกดำแขกนวล
แขกนวล
ครับ
แขกขาวเหรอพี่
แขกขาวมีครับมี
ฮะมีด้วยใช่ไหมพี่ผมพูดเล่นนะเนี่ย
<laughs>
ตายแล้วทำไมตรงนี้มันใหญ่กว่าเดิมอีก
จบเลย นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ได้นะครับนี่ก็ <laughs> ต้น
ต้นมันจะยืนไหวไหมเนี่ยพี่
ก็ดูครับลูกนี้ประมาณสัก3 โลนะ3 โล
ผมขออนุญาตไม่เก็บนะครับมันใหญ่มาก
ต้นนี้ประมาณ30 กิโลน่าจะได้30 กิโลถ้าเกิดโลละ5 บาทก็150 บาททฤษฎีข่มดินนะครับข่มดินก็คือเราเอาเนี่ยฟางใส่เอาขี้วัวใส่นะครับได้กิน้พริกกินมะเขือดูครับมะเขือเนี่ยเจ้าพญา
โอ โอ้
เนี่ยปลูกครั้งเดียวครับกินตลอดปีเลยเนี่ยต้นเนี้ยได้เป็นโลเลยเนี่ย
ก็คือที่ตลาดเขาก็จิ้มกับน้ำพริกอย่างนี้ได้เลยไหมพี่
ใช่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 ครับของเราปลอดสารครับของเราปลอดสาร
เดี๋ยวลองไปชิม ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ตุ๋มแนะนำตัวอีกทีนะครับว่าตรงนี้ชื่อสวนอะไรนะครับแล้วก็ความเป็นมายังไงบ้างก็แนะนำตัวได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับ อ๋อครับครับก็สวัสดีครับผมนายธวัชชัยเขมมันเทียเป็นสปก.เครือข่ายนะครับคือชื่อคือจริงๆก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์สวนทุ่งนายาปูนนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยของเราเนี่ยครับครับ
ครับ แล้วก่อนหน้านั้นพี่ตุ๋มทำอะไรครับ
ทำนา16 ไร่ทำนานะครับมี
16 ไร่ผืนนี้ที่เราเห็นเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ทำนาอยู่หลายๆปีแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการศึกษาดูงานเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาดูงานทั้งหมดเนี่ย50-60 คนเนี่ยขอให้กลับไปทำสักคนหนึ่งได้ไหมผมก็เลยคิดเลยวันนั้นเลยว่าผมจะต้องทำเริ่มทำจริงๆก็ประมาณปี 60
เมื่อก่อนเราทำนาแล้วรายได้เป็นไง
ทำนา รายได้ผมบวกลบคูณหารแล้วนะครับทำนาไร่หนึ่งได้ประมาณ350 กิโลข้าวสรุปแล้วทำนาเสมอตัวกับขาดทุน ปุ๋ยมันขึ้นยามันขึ้นค่าแรงขึ้นค่าวัสดุอุปกรณ์การที่ทำนาเนี่ยมันขึ้นทุกอย่างแต่ข้าวไม่ขึ้น
ครับ ครับ พระเอกของเราวันนี้ก็คือ กุ้งก้ามแดงมันมายังไง
ครับ ที่มาที่ไปก็คือเนื่องจากว่าผมไปซื้อจากเขื่อนแถวแถวชัยภูมิเนาะไปซื้อมากินเป็ดมันมีอยู่8 ตัวกุ้ง8 ตัวเนี่ยมันมีไข่เป็นกุ้งตัวเมียผมก็ไม่รู้หรอกผมก็เลยสงสารมันไปปล่อยไว้ในร่องสวนของเราก่อนนะ
ครับผม ครับผม เริ่มจากในบ่อธรรมดาอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ในบ่อธรรมดาเป็นร่องสวนธรรมดา
ก็คือ พูดง่ายๆคือก็โยนไปตามมีตามเกิดงั้นไหมครับ
ใช่ใช่สงสารมันว่ามันเผื่อมันจะออกลูกออกเต้าอะไรเงี้ยนี่
ครับผม
พออยู่ได้มาประมาณ6 เดือนไอ้จาก8 ตัวเนี่ยกลายเป็น1,000 ตัวเลย ใช่ครับ
แสดงว่าตัวหนึ่งโอ้โหถ้าเฉลี่ยก็ตัวละเป็นหลายๆร้อยตัวเลยงั้นไหมครับ
ประมาณ 200-300 ตัว
200-300 ตัว
ใช่ครับเพื่อเราจะไปหว่านปลากิน
ครับ สรุปคือ
น้ำมันแห้ง
จากปลาแทนกลายเป็น
ได้เป็นกุ้งเลยกุ้ง ล็อบสเตอร์
อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ครับจุด
หลังจากนั้นก็คือเลี้ยงมาเลยตลอด
เลี้ยงมาเลยการเลี้ยงของกุ้งล็อบสเตอร์เนี่ยต้องไปจดทะเบียน
ครับ
ดังถูกต้องตามกฎหมายเอเลีย
อันนี้ความรู้นะครับทุกคนเป็นความรู้นะ
ครับต้อง ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประมงจังหวัดนะครับเพราะว่า
ครับผม ต้อง ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าเขาเรียกว่า
ครับ
กุ้งตัวนี้มันจะไปทำลายระบบนิเวศคืออาจจะไปกัดกินต้นข้าวต้นอะไรที่เขาปลูกมาอะไรเงี้ย
ราคาของกุ้งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาของกุ้งที่เราขายตั้งแต่ต้นน้ำเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ซื้อราคาที่300 บาทซื้อจากเกษตรกร250 บาทประมาณ10 โลก็ได้ประมาณ 2,000 3,000 นะครับครับ
อันนี้คือต้นทางใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแต่ปลายทางแล้วแพงมากครับส่วนใหญ่จะเป็นภัตตาคารจีนภัตตาคาร อังกฤษ
ปัจจุบันตลาดกุ้งเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่พอขายไหม
โอ้ไม่พอขายเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าการที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้กินหรอกเขาส่งต่างประเทศความต้องการสูงนะครับ
สูงมากแล้วเรื่องคู่ค้ามีคนมารับซื้อโดยตรงหรือว่าพี่ต้องไปติดต่อตลาดส่งเองหรือว่ายังไงล่ะครับพี่ในส่วนตรงนี้
อ๋อเขาก็มีคนติดต่อมาเต็มเลยเกี่ยวกับพ่อค้าคนที่เขาจะซื้อก็ส่งต่างประเทศ
ก็พูดง่ายๆว่ามีทั้งพ่อค้าคนกลางพ่อค้าเอาไปขายต่ออะไรมีหมดเลย
ใช่มีทั้งหมดเลยรับไม่ไหวเลยครับเราส่งให้เขาไม่ทันจีนพม่ามาเลแม้แต่กระทั่งเรายังติดต่อเข้ามาเลย
ครับ แล้ว การทำนาของพี่กับการเลี้ยงกุ้งเนี่ยครับมันมีความต่างกันเยอะไหมครับพี่
ต่างเยอะเลยครับเพราะการเลี้ยงกุ้งเนี่ยปล่อยครั้งเดียวก็จบนะทำนาต้องทำทุกปี
ครับ
ต้องลงทุนไถต้องหว่านข้าวปลูกต้องมีการใช้ยาเคมีต้องอะไรแต่กุ้งครับไม่ต้องใช้เคมีครับแล้วไม่ต้องไปซื้อแม่พันธุ์
ครับ
คือมันขยายพันธุ์เอง
อ๋อ
นะครับปล่อยครั้งเดียวนะครับ
ครับ
แล้วการตลาดนี่แน่นอน
แล้วเพื่อนบ้านที่อยู่ละแวกนี้ครับพี่คือเขารู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้พี่ทำแบบเลี้ยงกุ้งขายอย่างเงี้ยครับ
เขาไม่รู้
แล้วพอพี่ไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขามีความคิดยังไง
บางคนก็ตอบรับด้วยมันเลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยบางคนก็เขามองไม่เห็นภาพเราเขาก็จะบอกว่าโอ้ยมันจะขายได้นี่มันจะเลี้ยงยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้ว ในกรณีที่ คนสนใจ
ครับผม
อยากจะมาเลี้ยงกุ้งหรือทำเกษตรผสมผสานเนี่ยครับ
ครับ ครับ
พี่ตุ๋มมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมแนะนำคืออยากให้มาศึกษาเรียนรู้ก่อน
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราไปเรียนสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะคือเราไม่รู้ว่าวิธีการเลี้ยงยังไงผมยินดีจะบอกและก็สอนวิธีการให้ทั้งหมดเลย
สอนให้ ก็คือว่าที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่แล้วเขาไม่ต้องเตรียมต้นทุนอะไรก่อนเลยก่อน
ใช่ ไม่ต้องทุน
มาคือมาดูคุยกันที่นี่ก่อนเลย
เอาใจมาก่อนเลยใจเอาใจมาก่อนเลยถ้ามีใจมาเลยมาไกล
เอาใจมาก่อนใช่ไหม ครับ โอเคครับวันนี้ พี่ตุ๋มต้องโชว์ฝีมือแล้วไปหว่านแหให้ผมนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูพี่ตุ๋มนะครับว่าหว่านแหจะได้กุ้งกันกี่ตัวนะครับ
ได้ได้ ได้ได้ ได้ไม่ได้ก็ว่ากันเนาะ
นะเฮ้ยมันต้องได้พี่วันนี้ครับเดี๋ยวตามไปดูพี่ตุ๋มหว่านแหครับไป
<laughs> ได้ต้องได้ต้องได้ต้องได้ ครับผมครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือการหว่านแหของพี่ตุ๋มนะครับแต่หว่านเที่ยวนี้เราไม่ได้ต้องการปลาครับเราต้องการกุ้งอย่างเดียวเท่านั้นไปแล้ว
นี่แหละ
เดี๋ยวนะครับพี่
อันนี้พี่ลงด้วยเหรอ
ไม่ได้เอาสายมา
อ๋อยังว่าผมก็เฮ้ยสายไปไหน <laughs> โอ้โห
มะนาวเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ วันนี้ โอเคครับ ตายแล้ว ผมก็นึกว่าพูดเล่นลืมไปไม่มีสายจริงๆวันนี้นะครับ จับกันสดๆจับกันเห็นๆจับกันเป็นๆ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับตอนนี้สีน้ำได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากฟ้าเป็นโอวันตินไปแล้ว
อ้าว
โอ้ยังไม่เจอยังไม่เจอเดี๋ยวไม่
พี่ในกุ้ง
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
นั่นไงมาแล้วหนึ่งมาแล้วอย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวก่อนแล้วได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เคฟิชนะครับ เนี่ยโอ้โหหนีบแรงดีด้วย อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตรงตัวผู้นี่จะคือมีกล้ามนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้ามแดงนะครับ เวลาจับให้จับงี้นะ เพราะว่าเห็นพี่ตุ๋มบอกว่าหนีบเจ็บมากๆเลยนี่ครับ ตัว มาอีกหนึ่งตัวครับโอ้ไป อู้หู นี่ครับหลังจากที่ไปหว่านแหมา อันนี้คือเป็นบางส่วนที่เราเอามาโชว์นะครับนี่มันจะก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะ เห็นไหมมีตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่คือตัวพ่อพันธุ์อย่างใหญ่อ่ะโอ้ตัวผู้อย่างใหญ่เลย ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียครับตัวเมียก็อยู่ประมาณนี้
ตัวเมีย ประมาณนี้
นะครับ
ครับ
ตัวเมียอยู่ประมาณนี้ ก็คือ อันนี้อย่างนี้กี่เดือนพี่
นี่ประมาณ 5-6 เดือน
วันนี้ก็ได้มาเจอกุ้งสมใจนะครับและแน่นอนเดี๋ยวหลังจากที่จบนี้น่าจะย่างโชว์ไม่ทันแล้วนะเดี๋ยวคงจะต้องปิดคลิปเลยนะครับวันนี้ก็ยังไงก็ ผมและทีมงานนะครับก็ขอบคุณพี่ตุ๋มมากนะครับที่สละเวลาให้พวกเราได้มาเรียนรู้ใช้คำว่าเรียนรู้นะครับว่าอันนี้เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของเรานะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เนาะแล้วก็อย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าวันนี้ผมคงได้ กินกุ้งล็อบสเตอร์ย่างแล้วครับล็อบสเตอร์น้ำจืดย่างนะครับ
ครับ
โอเคนะงั้นก็ลาพี่ตุ๋มตรงนี้ครับขอบคุณพี่ตุ๋มมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราก็มา on tour ที่สวนทุ่งนาย่าปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นวิถีการทำเกษตรของการเลี้ยงกุ้งนะครับแต่เป็นเกษตรผสมผสานระหว่างไร่นาสวนผสมนะครับไม่ได้มีแค่การเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวก็มีเรื่องของ พืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะครับแล้วก็มีตะไคร้ข่าโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะทำเกษตรนะครับแล้วอยากจะมีบ้านสักหลังเนี่ยไม่ยากนะครับหลักๆเลยคือ1คุณจะต้องรู้ว่าคู่ค้าคุณเป็นใครนะครับและจดบันทึกไว้2เวลาขายของก็ต้องออกบิลให้เขา ทุกๆบิลนะครับ3แน่นอนครับสมัยนี้ต้องให้เป็นเงินโอนอย่าพยายามถ้าเกิดไม่รับเป็นเงินสดได้มันก็จะดีเพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานที่ว่าคุณมีคู่ค้ากับใครบ้างนะครับพูดง่ายๆถ้ามีการทำบัญชีที่ชัดเจนแสดงรายได้ที่ชัดเจนนะครับและอย่างสุดท้ายคือใบที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรด้วยนะครับก็ต้องนำไปแสดงด้วยถ้ามีหลักฐานเท่านี้ครับโอกาสที่คุณจะมีบ้านเนี่ย ได้แน่นอนครับไม่พลาดหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของธนาคารณเวลานั้นด้วยนะครับฉะนั้นเรื่องรายได้เป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องแสดงได้ฉะนั้นผมเน้นย้ำเรื่องของรายได้เป็นหลักนะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจที่ ดูคลิปของเรามานะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับและหวังว่าคลิปหน้า Nineteen Station จะไปพบกับอาชีพอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวลืมเปิดประตู <laughs> โอเคแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
นี่ ต้นกล้วย เวลามันออกผลมันก็จะออกมา ออกผลมาเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้เป็นกล้วยแผ่น อันนี้กล้วย ออก
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ ลูกเท่าหน้าผมเลย ว้า